สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็จะมาดูการสแกนหุ้นของเรากันนะครับ เข้าไปที่ Market Scanner นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ My Record ด้านล่างนะครับ My Scanning My Scanner นะครับ อันนี้เราก็เข้าไปที่ชื่อที่ว่า Invest เจ็ดแปดเก้า มันอยู่ที่ชื่อใครตั้งใครตั้งมันนะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งกัน ซึ่งตัวนี้เราก็จะไปดูว่ามีการตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ เข้าไปที่ตรงรูปกรอบสี่เหลี่ยมและมีรูปดินสอนะครับ ด้านมุมมุมบนซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ตลาดก็จะเป็นตลาดเซ็ตกับตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่ง billion นะครับ แล้วก็มี linear regression ในลักษณะ close ใน หนึ่งร้อย วันนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของ Real Body นะครับ เป็น green นะครับ ก็คือใน หนึ่ง วันนี้จะต้องคือจะต้องเป็นปิดสีเขียวนะครับ ก็กด save แล้วกด Run Screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ ห้า ตัวขึ้นมานะครับ ห้าตัวนี้จะทำยังไงกับเขาดีนะครับ เราจะเราจะวิเคราะห์เขาออกมานะครับ โดยที่ใส่ indicator ที่สำคัญเข้าไปนะครับ ที่สำคัญก็คือเราจะใส่ indicator ที่เป็นเกี่ยวกับ Bollinger Band ก็จะได้รู้รู้นะครับว่าจะเก็งกำไรจากตรงนี้ถึงตรงไหนนะครับและจากตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ทำกำไรนะครับ ต้นทุนเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ แล้วตอนนี้เขาสามารถที่จะเลื่อนคือมีราคาอยู่เลยกึ่งกลางของ Bollinger Band เราก็เลยกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ แต่ประเด็นเราต้องดูก่อนนะครับว่าเขามี Moving Average นั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่า Moving Average นะครับ แล้วก็ Indicator ก็ใส่ สองร้อย วันเข้าไปนะครับ เพื่อดูว่ามันจะเด้งขึ้นหรือเด้งเด้งลงยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องป้องกันกันไว้ก่อนครับ เห็นไหมครับ การเด้งขึ้นก็คือสามารถที่จะโผล่พ้นเส้น สองร้อย วันไปได้นะครับ แสดงว่า MACO นี่ก็คือถ้าเป็นจุดจุดที่จะทำกำไรก็เป็นจุดสำคัญที่ทำกำไรตั้งแต่ราคาต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เราต้องทนถือไปถึงราคาที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็คือเขาจะทำกำไรให้เราไปที่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จุดสูงสุดของ linear regression นะครับกำไรเขาจะไปสูงสุดที่นั่น ก็ต้องพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ถ้าท่านอยากจะได้กำไรช่วงนี้ท่านก็วางแผนเข้าไปนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ก็กัดฟันทนถือให้มันมีราคาขึ้นไป ศูนย์จุดแปดศูนย์ ก็คือจุดสูงสุดหรือท่านสามารถที่ทำกำไรหรือท่านจะออกตอนไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นช่วงทำกำไรสั้นๆนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขามี scope ใหญ่คือ sideway down นะครับ ก็คือตัวเส้นสี สีฟ้าใหญ่กับแดงใหญ่นี่ก็เป็นแนวโน้ม sideway down เพราะนั้นต้องทำกำไรระยะสั้นก็คือพอทำเสร็จก็ออกนะครับก็คือจังหวะเขาก็จะขึ้นมาที่แถวนี้นะครับภายในสองภายในสองอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับราคาก็จะไปที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ท่านก็ขายทำกำไรไปนะครับจะเห็นว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อเขาลงมาต่ำแล้วก็เด้งขึ้นเส้นสองร้อยวันก็เด้งขึ้นไปสูงสุดก็ขายที่ตรงนี้ได้กำไรตรงนี้จุดที่หนึ่งแล้วเราก็กลับมารอซื้อที่จุดที่สองจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับพอซื้อที่จุดนี้สุดเสร็จปุ๊บเราก็รอขายที่ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นง่ายๆนะครับเพราะว่าราคากับเวลาเมื่อขึ้นสุดมันก็ต้องลงสุดเมื่อลงสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดเสร็จก็ต้องลงมาต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นวัฏจักรวงจรชีวิตหุ้นไปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าท่านต้องหาจุดที่เข้าที่โดยสะดวกนะครับจากตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราดูแล้วนี่ก็จะเห็นว่าจังหวะเขาอยู่เกินกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็เกินกึ่งกลาง Linear Regression นี้นะครับนั้นแน่นอนว่าราคาเปิดมาในวันจันทร์นี่มีโอกาสถ้าเกิดมี volume เข้านะครับนี่เราต้องอยู่ที่ volume ด้วยนะครับถ้ามี volume เข้าเนี่ยราคาก็จะดีดเหนือตัวเองดีดเหนือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะค่อยๆ sideway ไปที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับเป็นจุดที่จะทำกำไรสูงสุดพอถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เสร็จท่านต้องยังไงต้องขายทำกำไรออกนะครับเพราะไม่งั้นมันจะ sideway down ลงมาหุ้นก็เป็นแนวโน้ม sideway down ด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ถือนานจริงๆเราต้องดูที่ว่า indicator สำคัญอีกตัวก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าเขาชี้ลักษณะเขาชี้ขึ้นไปที่เส้น Signal หรือเปล่าครับเราเข้าใกล้เส้น Signal หรือยังถ้ายังก็ตอนนี้ก็กำลังจะชี้ขึ้นไปที่เส้น Signal ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับที่จังหวะเขากำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเมื่อชนก็จะพุ่งขึ้นเป็นแรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เราดู volume ของนักลงทุนภายในประเทศเสร็จเราก็ต้องใส่นักลงทุนต่างประเทศเข้าไปด้วยนะครับเพื่อดูทิศทางของนักลงทุนต่างประเทศด้วยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเข้าไปแบบก้อมแก้มก้อมแก้มคือนิดๆหน่อยๆนะครับนักลงทุนต่างประเทศให้เราก็ดูแค่นี้นะครับมี indicator ที่ ดูทิศทางดูจังหวะดูอะไรพวกนี้เราก็จะทราบว่าเราควรจะวางแผนในการทำกำไรแบบไหนยังไงนะครับถัดมานะครับ เอ คิว AQUA นะครับ AQUA ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับเมื่อลงมาต่ำสุดนะครับเราก็ต้องยืนอยู่ตรงเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับเมื่อลงมาต่ำสุดเราซื้อเรียบร้อยเสร็จแล้วจังหวะถัดมาก็จะ sideway เมื่อทะลุตรงกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็กึ่งกลางของ Linear Regression ก็จะสามารถทะลุขึ้นไปที่ด้านบนสูงสุดของ Linear Regression คือราคา ศูนย์จุดหกหก นะครับเราก็ต้องไปรอขายตรงนั้นนะครับตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด เป็นไอครัวนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด แล้วตอนนี้ก็เริ่มมี volume เข้านะครับ volume เข้านิดหน่อยนะครับ volume เข้านิดหน่อยก็ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งภายในภายนอกประเทศแล้วก็ประเด็นสำคัญอยู่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะแตะเส้นแนวก็หมายว่าราคาแล้วก็ตัวนี้ก็คือมีตัวหนึ่งที่เราต้องสนใจนะครับก็คือตัวตัวแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนก็เป็น บอกว่าในวันถัดไปนี้จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับก็คือมีไส้เทียนมีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปมีโอกาสจะเปิดกระโดดขึ้นไปได้สำหรับ AQUA นะครับก็ถ้าท่านจ้องทำกำไรอยู่ก็การได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนนะครับจะพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะทำยังไงกับมันนะครับแต่เราบอกว่าจังหวะของเขาคือเขายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วนะครับแล้วเขาก็กำลังจะยืนเหนือกึ่งกลางของ Linear Regression เพราะนั้นราคาก็เป็นบ่งบอกว่าจะ sideway ขึ้นไปถึงที่ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับราคาจะไปสูงสุดที่ ศูนย์จุดหกหก นะครับก็จะมาชนด้านบนนี้เมื่อถึง ศูนย์จุดหกหก เสร็จท่านต้องขายนะครับพอขายเสร็จท่านก็รอให้เขาลงมาด้านล่างก็ซื้อใหม่แค่นั้นเองนะครับเพราะอะไรครับเราต้องย่อดูนะครับจังหวะของเขานะครับเมื่อเขาขึ้นเมื่อเมื่อเขาขึ้นไปสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดเห็นไหมครับจังหวะเมื่อเขาลงมาต่ำสุดเขาก็ขึ้นไป peak สูงสุด peak สูงสุดเสร็จเขาก็ต้องหาทางลงมาต่ำต่ำสุดเสร็จปุ๊บยังไงก็หาทางขึ้น peak สูงสุด peak สูงสุดเสร็จก็ลงมาต่ำสุดเราก็หาจังหวะ sideway ขึ้นไปจังหวะพวกนี้มันอาจจะไม่ขึ้นไปชนด้านบนเลยทีเดียวนะครับอาจจะอยู่ใกล้ๆสมมติจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกหก ก็อาจจะไปที่สูงสุดที่ ศูนย์จุดหกสอง ท่านก็ลองตั้งก็คือตั้งการ cut loss ออกมานะครับเวลาใกล้ๆนะครับก็คือถ้าราคาเพิ่มขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ท่านก็ปล่อยให้มันขึ้นไปแต่ถ้ามันดีดกลับลงมาที่ ศูนย์จุดห้าแปด ท่านก็ต้องตั้ง cut loss ไว้ป้องกันกันเอาไว้นะครับยังไงก็อย่าลืมตั้ง cut loss กันไว้นะครับทุกคนเวลาหุ้นมันดีดกลับลงมาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเป็นชาวเม่านะครับยังไงก็ระมัดระวังสำหรับหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway down sideway down เราต้องระวังนิดหนึ่งนะครับถัดมานะครับ DIMET นะครับ DIMET นี้ผมเคยเข้าตั้งแต่เขาสมัยราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่งสี่ นะครับโอ้โหต่อสู้กันมากสมัยนั้นก็ประมาณปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งมาปีนี้อยู่ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดห้าสี่ สุดยอดนะครับตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาอย่างสุดยอดจริงๆแต่ตอนนี้ก็คือว่าราคาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับแต่ว่าเราก็คงยังคงที่จะทำกำไรได้เพราะจากเนื่องจากว่ามี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ใกล้สัญญาณมี volume เข้านิดหน่อยนะครับก็คือเราทำในขณะที่ volume น้อยๆนะครับมันก็จะไม่ค่อยพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าจังหวะนี้คือเข้าเลยกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับยังกำลังจะทำท่าเลยกึ่งกลางเพราะว่ามีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างหมายความว่าราคาจะเปิดพุ่งขึ้นไปเหนือกว่าเดิมนะครับก็อาจจะเหนือกว่ากึ่งกลางนะครับแล้วก็เหนือกว่ากึ่งกลางของ linear regression ก็จะทำให้ราคาค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วพอไปชนตรงนี้จังหวะเป็นจังหวะเส้นสองร้อยวันชนก็จะดีดกลับลงมาแค่นั้นเองพอชนเส้นสองร้อยวันก็จะดีดกลับลงมาและตัวนี้ DIMET ก็ราคาก็สูงสุดก็ที่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห สี่ ก็ต้องเสี่ยงนะครับยังไงก็ต้องเสี่ยงถ้าเกิดท่านจะจะลองทุนลงทุนนะครับลงทุนก็ต้องเสี่ยงดูนะครับว่าเขาจะมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ด้านบนตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สแกนออกมาให้ท่านดูแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านเข้าใจนะครับตัวนี้ก็คือรอแค่ volume เข้านะครับมี volume เข้านะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปชนเส้นสัญญาณนะครับก็จะให้เห็นว่าโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นั้นมีมากทีเดียวนะครับถัดมานะครับ B นะครับเราดูกันนะครับว่าจังหวะของเขาก็คืออยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับเพราะฉะนั้นทุกพวกนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway down ลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าระหว่างการลงนั้นเขาก็ต้องมีการขึ้นไปเป็นจังหวะขึ้นไปก็ขึ้นไปสูงสุดที่ราคานี้นะครับก็คือราคาที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับหรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับราคาสูงสุดนะครับที่ก็จะพอจะขึ้นไปได้นะครับก็ลองขยายดูนะครับว่าของเขาเป็นยังไงนะครับก็ถ้าอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของไส้เทียนอยู่ยาวอยู่ด้านบนก็หมายว่าในวันที่จะถึงนี่มีโอกาสที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับราคา sideway ออกด้านข้างแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาพุ่งทะลุเส้นกึ่งกลางแล้วก็เส้น linear regression ทั้ง Bollinger Band แล้วก็ linear regression ทะลุขึ้นไปได้มันก็จะไปที่ประมาณราคาที่ ศูนย์จุดห้าแปด ก็มีโอกาสขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับสำหรับตัว B นะครับ B นี่ก็เคยลงไปถึงประมาณ ศูนย์จุดสองสอง หรือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับก่อนที่ก็จะขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นหุ้นขนาดเล็กที่เราต้องดูกันเอาไว้บ่อยๆนะครับประเด็นก็คือเขายังคงมี volume เข้านะครับสำคัญคือมี volume เข้าแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญต้องดูนะครับถ้าเกิดทุกตัวสามารถมี volume เข้าแล้วก็สามารถที่วิ่งขึ้นไปชนเส้นสัญญาณได้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับอันนี้คือ แนวทางของเรานะครับเราก็อยู่ที่นะท่านนักลงทุนจะวางแผนเข้าที่เท่าไหร่แล้วก็ออกที่ตรงไหนนะครับก็คือว่ามันเป็นระยะสั้นๆนะครับยังไงก็อย่าถือแล้วก็ไม่ควรถือนานนะครับถัดมานะครับ ที จี Pro นะครับเดิมทีนี่ก็ ราคามันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งนะครับเราพูดไปถึงความหลังของเขานะครับทีนี้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นยังไงครับทีนี้ก็ปัจจุบันก็คือหลังจากที่เขาลงไปต่ำสุดเสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยๆ sideway แล้วก็ sideway ออกมาด้านข้างแล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นไปชนชนเส้นสองร้อยวันชนเมื่อชนเสร็จก็จะมีการเด้งลงมานะครับแต่ประเด็นก็คือว่าต้องดู volume ก่อนนะครับถ้ามี volume หนาแน่นแบบนี้ก็คือสามารถที่จะชนทะลุพุ่งขึ้นไปได้นะครับก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าใกล้เส้นสัญญาณหรือยังวันนั้นตัวนี้ก็ท่านจะทำกำไรก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะวางแผนเข้าเลยนะครับถ้าจะเข้าตัวนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า แล้วราคามันก็จะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันไปที่เส้นสูงสุดของเขาก็คือ ราคา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์จุดสามแปด สูงสุดของเขานะครับตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับตัวนี้เราก็ภาวนาให้เขาพุ่งทะลุขึ้นไปแล้วจะเห็นว่าพอหลังจากที่ทะลุเส้นสองร้อยวันเสร็จปุ๊บเขาก็จะ sideway อยู่ด้านข้างอยู่ด้านบนนะครับ สองสาม วันนะครับจนกระทั่ง ไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุเกินเกินขึ้นไปแล้วก็จะ sideway กลับลงมา down มาด้านล่างนะครับก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามี volume เยอะนะครับก็หมายความว่านอกจากจะ sideway ไปนานด้านข้างแล้ว ก็จะค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเทรดเปลี่ยนเส้น linear regression ให้เป็น sideway up ขึ้นไป ตัวนี้คิดว่ามีโอกาสนะครับก็เป็นจังหวะก็ต้องทนต่อเราก็ต้องดูกันนะครับในจังหวะถัดไปไปได้สักเท่าไหร่กันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้นะครับถ้าเกิดท่านยังสงสัยหรือยังข้องใจเกี่ยวกับหุ้นที่เราสแกนมาให้ดูมันจะเป็นไปอย่างที่ทาง Channel ได้บอกไปหรือเปล่าก็ต้องติดตามแล้วก็พิสูจน์กันนะครับว่าแนวโน้มที่บอกว่าการเก็งกำไรระยะสั้นๆนี่มันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าท่านก็ต้องเข้ามาดูคลิปบ่อยๆก็กดติดตามกันไว้นะครับเอากดถูกใจกันไว้แล้วก็กดแชร์กันไว้แล้วกด subscribe กันไว้แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ก็กดมากมายเหลือเกินนะครับคือเพียงแต่มันมันเหมือนจะกดเยอะแยะแต่แค่แค่กดไปมันก็ไม่มีอ่าสิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นนอกจากว่าท่านต้องติดตามแล้วก็ชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับทำความเข้าใจไปทีละน้อยนะครับเราอยากให้ทุกท่านค่อยๆจดจำแล้วก็ซึมซับความรู้เข้าไปว่าเทคนิคในการที่จะทำกำไรแต่ละอย่างนั้นต้องต้องต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านหน้าใหม่ที่เข้ามากรุณาติดตามช anel นี้เอาไว้แล้วท่านจะค่อยๆเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องทำยังไงนะครับในการที่เข้ามาเราต้องศึกษาจากตรงไหนถึงตรงไหนนะครับก็มันต้องทุกคนต้องใช้ความรู้นะครับในการศึกษายิ่งยิ่งดูมากเราย่อมยิ่งจะรู้มากนะครับแล้วก็ยิ่งจะนำไปใช้ได้เร็ววันขึ้นนะครับท่านก็จะ หมดจากการเป็นชาวดอยได้นะครับถ้าเกิดท่านศึกษาจากคลิปเหล่านี้นะครับก็ย้อนไปดูตั้งแต่ต้นปีมานะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับเราก็พูดเดิมๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็มีทิศทางวางแผนไปในทิศทางเดียวกันนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ ทำกำไรได้แล้วแล้วก็ให้ความกรุณาในการสมัครสมาชิกเข้ามาก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับตอนนี้สมาชิกเราก็เพิ่มขึ้นเกือบร้อยคนแล้วนะครับก็ยินดีกับท่านที่ทำกำไรได้อย่างแท้จริงก็ขอบพระคุณมากนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ